สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ระหว่างรอหานะครับ ก็เลย ขับรถมาไหว้พระมาเที่ยวนะครับผม ตอนนี้มีโปรแกรมนะครับ วางไว้3วัดนะครับผม อันนี้ก็คือวัดแรกนะครับ มาดูกันครับความสวยนะครับเทเดมไปเลยครับผม ดูวัดกันครับ นี่ครับวัดแรกที่เรามานะครับผม วัด ร่องเสือเต้นนะครับ โบสถ์สีน้ำเงินนะครับผม วัดร่องเสือเต้นนะครับ ถ่ายรูปกันสวยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในโบสถ์นะครับผม ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา เข้าวัดนะครับผม นะครับ โบสถ์สีน้ำเงินข้างหน้านะครับผม เป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับผม ทาเป็น ตรีมสีน้ำเงินนะครับ พระพุทธธรรมจักร องค์ที่74นะครับ
มงคล หรือร้านดอกไม้วิหารกรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่างกรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
<laughs>
กรุณา
เข้ามา
ไว้ที่
ภายในอุโบสถแล้วนะครับผม
กรุณาถอด
สวยมากครับผมเย็นมาก ร่มรื่นนะครับ
ใส่ถุงเท้าระวังลื่นกรุณาถอดหมวกขอแลก
สวยนะครับ
และแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
ฝาผนังก็ สีน้ำเงินหมดนะครับผม
จัดการสวมหน้ากากอนามัยปลอดภัยด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้
วัดที่สองที่เรามาไหว้นะครับผม วัดแรกวัดร่องเสือเต้นวัดที่สองวัดห้วยปลากั้งนะครับผม นี่ครับวัดเจ้าแม่กวนอิมครับ เราขึ้นไปแล้วก็ เข้าไปที่โบสถ์นะครับผมขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ รถเยอะมากนะครับผม แล้วก็หาที่จอดรถกันก่อนนะครับ อันนี้ที่เราเห็นด้านซ้ายนี่เป็น โรงพยาบาลห้วยปลากั้งนะครับ นี่นะครับกำลังสร้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนครับ นะครับแล้วก็ได้หาที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับกลางวันกับกลางคืนก็ จะคนละแบบนะครับ กลางวันคนเยอะนะครับผม ก็จะเห็นประมาณนี้ครับแต่ถ้ากลางคืนจะมีแสงสีนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เรียนเชิญนะครับผมมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ วัดห้วยปลากั้งนะครับตำบลริมกกครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม โอเคครับ ผมก็ได้ขึ้น มาจุดสูงสุดแล้วนะครับ แล้วผมจะถ่าย ตอนลงนะครับผม เนี่ยขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่นะครับจุดสูงสุด โอเคครับเดี๋ยวเราเดินลงไปเดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆนะครับผมไปกันเลยครับ ไป ตอนนี้เรากำลังลงนะครับนี่ชั้นคือชั้นสูงสุดนะครับผมชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ชั้นที่สองนะครับพระสังกัจจายนะครับผม ชั้นที่สามนะครับเป็น พระประจำวันเกิดวันเสาร์นะครับประจำวันเกิดผมพอดีนะครับ จากพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ ชั้นที่สี่นะครับ เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนะครับผม ไปกันต่อนะครับพระพุทธเจ้านะครับผม ชั้นที่6นะครับ สาธุนะครับอันนี้กษัตริย์ไทยนะครับผม ทั้ง9พระองค์นะครับ แกะสลักสวยมากครับผม ไปกันต่อครับ ชั้นที่6แล้วต่อไปชั้นที่7นะครับผม ชั้นที่7นะครับผม ปางประธานพรนะครับ นี่ครับ ชั้นที่7ก็จะ มีรูปปั้นรอบนะครับผม นี่ครับ ชั้นที่7ชั้นที่8ชั้นที่9มีทั้งหมด9ชั้นนะครับ ชั้นที่8นะครับผม ปาง ปราบมารนะครับ ชั้นที่8แต่ก็มีหลายปางนะครับผมรอบเลยนะครับผม ไปต่อนะครับ นี่ปาง บริกรรมภาวนานะครับผม เดี๋ยวนี้ครับ อันนี้ ปางประธานบุตรนะครับผม อันนี้ปาง อายุยืนนะครับผม ต่ออายุนะครับผม ปางถือตะกร้า ให้ปล่อยปลานะครับผม อันนี้ปางประทานพรนะครับผม อันนี้ปาง เนรมิตนะครับผม ยังไงผมก็ ขออนุญาตถ่ายแล้วนะครับ ปางพยากรณ์นะครับ นี่ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ มากราบเจ้าแม่กวนอิมได้นะครับผม อยู่ที่นะครับวัดปากห้วยปลากั้งนะครับผม location ห้วยปลากั้งก็เจอแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเรา ไป โบสถ์นะครับผม เดี๋ยวเราไปโบสถ์ต่อนะครับนี่นะครับข้างๆ นี่นะครับที่เรา ขึ้นไปเมื่อสักพักนะครับผม9ชั้นนะครับ เราขึ้นไปถึงยอดสุดนะครับผม เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับผม ถ้ามาเที่ยวเชียงรายนะครับผม มาวัดห้วยปลากั้งนะครับสวยจริงๆนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าโบสถ์กันต่อครับ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาจุดที่2นะครับผม โบสถ์สีขาวนะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านในกันนะครับผม ไปกันเลยครับ เราขึ้นมา ด้านในโบสถ์แล้วนะครับ โอ้เย็นมากครับสวย สวยครับ ขออนุญาตครับผม สวยงามครับสวยงาม
รัฐบาลนั่นเองวันที่หนึ่งนี่แหละ
ขึ้นรถนะครับรถบริการนะครับผม
ไว้ไม่ให้เห็นเลย
นี่นะครับผม
วัดดวงครับเราไปลุ้นกันเอาเอง นี้วัดเอามาสร้าง
เดี๋ยวดูด้านหน้า ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับผม ครับผม โอ้โห ขึ้นเขานะครับผม ไปเลยโอ้ตัวเบลอเลย ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่นะ ใช่ นี่มาทางด้านหลังนะครับผม มาด้านหลังนะครับผม นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผม ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถ้าผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผม ถึงแล้วครับ นี่ครับ รถบริการนะครับผู้บริการแรงมากครับผม
นะครับในส่วนของ ก็ถึงแล้วนะครับเรียนเชิญท่านด้านบนได้เลยนะครับจะมากราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
อ๋อ สุดยอดครับ
หากท่านใดจะมีลิฟต์โดยสารนะครับพาท่านขึ้นไปกราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมชั้นที่ 25 และ 26 นะครับเรียนเชิญด้านบนที่ตรงนี้
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนนะครับผม ขึ้นลิฟต์ไปนะครับผม ไม่รู้ว่าด้านบนมีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์กันเลยครับผม ไปนะครับเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์นะครับผม นี่นะครับขึ้นไปชม ด้านบนนะครับผม
เชิญชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมตามอัธยาศัยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณจ้าที่มากนะครับผม ไป ตอนนี้ก็ชั้นหนึ่งว้าว เป็นไง ชั้นหนึ่งแล้วชั้นสอง ชั้นสาม นะครับชั้นสี่ ชั้นห้าเห็นไหมมีกี่ชั้น ชั้นสี่ชั้นแปด มี25ชั้นนะครับนี่ครับ ไฟอยู่ชั้นที่25นะครับผม ชั้น11นะ ถึงแล้วนะครับผม ติ้งนอง ถึงแล้วไป ถึงแล้วครับผม โอ้สวยมากครับ สวยจริงครับผมชั้นที่25นะครับผม นี่นะครับลมเย็นมากนะครับผมตรงนี้ก็เป็นช่วง ที่ผมส่องออกมาเนี่ยเป็นตาของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นจมูกนะครับผม นี่ครับเราอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของจมูกนะครับผม นี่เป็นตานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลิฟต์ที่เราขึ้นมานะครับผมหรือเราจะเดินลงก็ได้นะ นี่ครับ สวยนะครับผม สวยมากครับด้านบน เรียนเชิญนะครับผมเรียนเชิญนะครับ นี่ครับชมชั้น26ฟรีนะครับผม นี่ครับ ไป เราก็ไปชั้นที่26กันครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ชั้นที่26นะครับ ตรงนั้นก็คือเป็น ประตูนะครับผมมังกรนะครับผม สวยมากครับตรงนี้เป็น ส่วนของ ด้านบนสุดเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้มา ถึงด้านล่างเรียบร้อยนะครับผม โอ้พนักงานพูดดีมากเลยครับพูดเพราะนะครับผม เรียนเชิญนะครับผม ถ้าใครมาทางนี้พลาดไม่ได้เชียวนะครับผม วัดห้วยปลากั้งครับผมแนะนำเลยครับ บรรยากาศดีเย็นสบายครับวิวสวยนะครับผม มาไหว้มากราบเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อากาศเย็นมากครับดูโอ้โหตรงนี้เย็นมากครับผม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงจุดที่เรา ไปยืนอยู่เมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับจุดที่ผมไปยืนเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมครับ เป็นตรงดวงตาสองข้างนะครับแล้วก็ตรงจุด กลางๆตรงข้างกลางนะครับผม นี่นะครับที่ขึ้นไปชั้น25และชั้น26นะครับผม
เขาก็มีปล่องให้นะ ไฟเนาะ
โอเคครับผม
ส่วนด้านหน้าผมนี้นะครับมาร่วมทำบุญได้นะครับขอเชิญร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลนะครับร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลนะครับ200
ขึ้นกลับนะครับ
บาทท่านจะได้รับอั่งเปาไปนะครับสร้าง
ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับนะครับผม
เพื่อจะให้
ไปกันเลยนะครับ
นี้นะครับอยู่ข้างในซองนะครับโรงพยาบาล
ของเรา